โอเค ในคลิปนี้ก็ เรากลับกันมาอีกรอบนะ เป็น Ep.2 ของการสุ่มตู้รวมมืด คือคลิปก่อนเนี่ย เกลือมาก เกลือแบบสุดๆอะ คลิปนี้ผมก็เลยแบบขอมาแก้ตัวนะครับผม รอบนี้สุ่มเยอะมากนะ แต่ว่าคลิปอาจจะสั้นลงหน่อยเพราะว่า ผม ไม่ได้มีเวลาอัดขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าคลิปก่อนมันยาวเกินไปด้วยแหละ มัน เกือบ 40 นาทีอะ โอเค เอาเป็นว่า เดี๋ยวมารับชมตอนผมสุ่มกันเลยดีกว่า จะ spoil เนี่ยว่าคลิปเนี้ยออกบอสมืดเยอะมาก เกินกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยอะ คล้ายๆว่าช่วงนี้มันล็อก rate นะ ผมสุ่มตอนประมาณ ตี 2นะครับ วันเนี้ย แล้วก็ สำหรับใครที่อยากให้ผมปรับอะไรก็บอกได้นะครับ ตำหนิได้เต็มที่เลยนะ คือผมปรับปรุงอยู่เสมอว่าผมค่อนข้างใหม่ในการมาทำคลิปลง YouTube บางทีเสียงมันอาจจะแบบ เบาไปหรือว่า เพลงดังไปอะไรเงี้ย ก็บอกได้ครับแต่คลิปเนี้ยคือผมอ่ะจะใช้ เอ้ย โอเค รู้เรื่องนะ อย่างนี้คือโหดนะ คือคลิปเนี้ยผมจะใช้ Ruby นิดนึงนะครับ ประมาณ 50 B นะ ในการสุ่มต่อรอบ เพราะว่าผมขี้เกียจมานั่งดูว่าแต่ละ ID มีตั๋วกาชาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ลำบาก ใช้ Ruby เลยดีกว่า เพราะเกมนี้ตอนมันแจก Ruby มันก็แบบแจกทีหลักร้อยนะ มันก็มา cover อยู่แล้วอะ Ruby เหลือ150อะไรเงี้ย พวก Ruby ก็อาจจะเอาไปสุ่มเกียร์ ผมไม่น่าเอามาสุ่มตัวหรอก ลูกค้าก็อาจจะอยากได้เกียร์ หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน หรืออยากให้ดองบี้อะ รอบนี้ค่อนข้างดีนะ ผมได้พิชเชอร์ แล้วก็มายืนคู่กินโทกิบอสมืดเลยด้วย แล้วก็ได้ยมกับกินโทกิเป็น combo โหดนะ combo meta เพราะว่า ยมมันไม่ buff หน้าป้อมไง แล้วมันวิ่งกินพื้นที่ได้ไวมาก โอเค มาต่อกันด้วยเซตที่2นะครับ เดี๋ยวรับของก่อนนะ สังเกตว่าผมจะรับทุก ID 5 ตัว คือผมเพิ่งไปใส่ลิงก์มานะ ลิงก์5ตัว เดี๋ยวให้ลิงก์นะครับ ใต้ คลิป เอ้ย ได้บาวสกุโยมิ ตัวมันเก่งนะ แล้วก็ได้ตัวการบินมาด้วย Winter Sally สมเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ยัง drop ไม่ค่อยดีอ่ะ เกลือ ผมน้อยมากเลย แบบนี้คือ ไม่ work ซึคุโยมิตัวมันก็เก่ง ผมไม่ได้ไปอ่านว่าตัวมันทำอะไรได้อะจำได้ว่ามัน skill สวยเฉย ตัวมัน มีตันป่ะแล้วก็ skill สวย ผมไม่เคยอ่าน skill อะผมมาไม่ทันนะตัวนี้ แต่คิดว่าแต่ก่อนน่าจะเป็นตัวที่เก่ง นี่ตัวละครผมชอบโมเดลมันมากเลยอะ ตัวแบบขี่เมฆแล้วก็ ใส่มงมันไม่ใช่มงกุฎดิเขาเรียกว่าอะไรอะ แล้วก็ คือ skill มันสวยอะผมก็เห็น skill นะโมเดลก็สวย อยากให้มันรีเมคนะมี9ดาวอะไรเงี้ย เพราะรู้สึกว่าตัวมันจะตัดแร่ได้เลยนะ เล่น combo ตัดแร่ มาเลยโหดเลย โอเค ประมาณนี้นะเซต2เซต3ก็ ประมาณนี้พวก ID ที่แบบเป็นกินโทกิแล้วก็บอสมืดอะผมจะกักนะผมจะสุ่มแบบสุ่มไม่หมดเพราะว่าผมจะเอาไว้ทำคลิปหน้าด้วยพวกตั๋วของแบบกินโทกิ บอสมืดอะไรเงี้ยเอาไว้สุ่ม collabo หน้า ก็เลยแบบ ไม่ใส่สุดนะครับ บางคนเห็นแล้วอาจจะแบบหงุดหงิดนะแบบเฮ้ยทำไมมึงไม่ใส่สุดวะ ข้ามาดูข้าอยากดูแบบใส่สุดป่ะแต่ว่าผมทำไงไม่ได้อะอยากได้คลิปหน้าด้วยไง <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มเลยดีกว่า ผมค่อนข้างคาดหวังกับแบบ ไอดีที่แบบยืนเอ้ยได้เซลลี่พิชเชอร์มาอีกแล้ว รู้สึกว่าคราวก่อนกินโทกิกับบอสมืดที่แบบอยู่ในไอดีเดียวกันก็ได้เฮ้ยสวยนะซ้ายบนนี้คือสวยแล้วนะ โหดแล้วอะอลิติกิ ใครที่ดูไลฟ์ผมนะผมได้อลิติกิมาผมสุ่มแบบ100ตั๋วแล้วได้อลิติกิอะ โคตรหัวร้อนเลย ตัวละครมันแบบ เฮ้ย นี่ไงผมบอกแล้ว บอส รอบเนี่ยมารัวๆ เป็นการมาที่แบบเซอร์ไพรส์ โอเค ถือว่าโหด ถือว่าดูดีนะครับ เราได้ตัวรี skill แล้วก็ตัวเรียกเพื่อนเบิ้ลมาจำได้ว่าหุ่นไล่กามันมีความสามารถในการเรียกเพื่อน ในทีมเรามา ถ้าเรามีแบบ ตัวละครนั้นอยู่ในสล็อต ของเรานะ ผมลืมแล้วว่า skill มันทำงานไงแต่ว่าจำได้ว่ามันเรียกเพื่อนได้นี่อลิติกิตัวรี skill นะแต่ว่าไม่อยากได้ ตัวมันอ่อนอ่อนแอแต่ก่อนเคยเก่งนะ ครั้งหนึ่งฉันเคยเก่ง นี่ไอดีนี้ คือผมยังไม่ได้จัดเซตกินโทเกีย มันอาจจะ ใช้เวลาหน่อยนะ แต่ว่าสุ่มก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดกันทีหลัง นะครับ คือผมไม่ได้ตัดช่วงที่แบบ คัดตัวละครด้วยไง ได้เซลลี่อีกแล้ว เนี่ยคือผมอะสุ่มตอนตีสองใช่ไหมแล้วตอนตีสองอะมันออกพิชเชอร์ค่อนข้างบ่อยในวันเนี้ย นี่ได้ มืดมาด้วย ทางซ้ายเมื่อกี้ มันออกพิชเชอร์บ่อยมาก รอดูคลิปนี้จนจบนะ คือพิชเชอร์นี่ออกบ่อยจริงๆ กับบอสมืดอะแต่ผมไม่ได้ spoil นะว่าบอสมืดไหนแม่งมีบอสมืด2บอสอะมีบอสมืดที่คนอยากได้กับบอสมืดที่แบบ หลีกตำนานอยากได้อะคนทั่วไปอยากได้กับหลีกตำนานอยากได้ มีแค่2บอสมืดนะ เฮ้ยนี่ไงเซลลี่ กินโทกิ โอเคถือว่าสวย แบบนี้ถือว่า work แบบนี้ถือว่ามีราคา นะจ๊ะ ไอ้มูลที่มีหยุดอ่ะผมถือว่าเป็นตัวเก่งนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่ง ถ้าเอามาเล่นกับสายการบิน คือไม่จำเป็นต้องเป็นบินดุนะเป็นบินธรรมดาแล้วก็แบบมีโคนี่หรือมูนอ่ะถ้าได้ความสามารถ9ดาวเป็นหยุดทั้งคู่อ่ะคือ ขึ้นมาร์ท1นี่แบบเป็นเรื่อง easy หมูหมูภายใน3เดือน เดี๋ยวค่อยๆรับนะ โอเค มา เฮ้ยขวาบนตั๋วเยอะมากเลยอะ แบบนี้กักนะ แบบนี้ไม่ใส่สุดนะตั๋วอย่างเงี้ย <laughs> นี่แหละบอสมืดที่ตำนานอยากได้ ตัวมันกันไอ้บินดุได้ง่ายมากเลยอะ แต่ว่าคนทั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยอยากได้นะเพราะว่า มันเป็นตัวเสริมไม่ใช่ มาสุ่มยาวๆ แต่ผมไม่รู้นะว่าขวาบนผมจะกักดีไหม เอาเลยแล้วกัน เผื่อได้ตัวดีๆ แบบ ไม่ใช่ตัวทางซ้ายบนอะไรเงี้ย แบบตัวดีๆจริงๆตัวทางซ้ายบนแบบ บอสมืดนะแต่ว่า ไม่ค่อยอยากได้ เป็นบอสมืดแบบไม่อยากได้ โอเค drop ดีมากเลยอะบอสเนี่ย โอเค มา อือหือ อือหือ เฮ้ย แปลกๆอะนะ เดี๋ยวเรื่องจริงไหมนะ อ๋อ เฮ้ย ไม่ใช่ว่า ID แล้ว40 ตัวเหรอ ทำไมมันไม่ออกเลยอ่ะ โอ้ย40 ตัวคูณ4นี่160นะ เฮ้ย ถ้ามันมีคนแบบเนี้ย แต่ว่าเป็น ID แบบ ID หลักที่แบบดองมานานๆแล้วแบบ160 ตัวแล้วไม่ออกมือสักตัวนี่แบบผมเป็นผมหัวร้อนเลยนะ โอ้โหหนักอะ หนัก <laughs> หนัก อย่างนี้ร้องไห้นะ โอ้ย เรื่องจริงไหมนะ ผมคิดว่าฝันอยู่ โอเค ชีวิตเรายังต้องดำเนินต่อนะ มากันที่เซตถัดไป ไอดีแบบนี้ผมน่ากักนะ ตัวเยอะเงี้ยกักนะ อย่างนี้ไม่ใส่สุดนะ อุ๊ย เฮ้ย เนี่ย เห็นไหม พิชเชอร์เนี่ยออกบ่อยมาก แบบมากจริงๆ จนผมแบบ เจมมืดแม่งละ แต่เจมมืดไม่ค่อยออกนะคลิปเนี้ย คือคลิปก่อนนะออกเยอะมาก สำหรับคนที่ดูนะจะรู้เลยว่าออกแบบไม่พักเลยอะ อย่างกระแจก อย่างกระตู้มันใส่แค่เจมมืด แต่ว่า เฮ้ย อลิสนี้ดีกว่านะ ดีกว่ากบ แต่หลีกข้างล่างเขาจะใช้หมากลุกเป็นตัวกันบิน ก็เลยบางคนปั้นกบมาก็อาจจะดีกว่า เพราะว่า มันโดน skill ยากกว่า เพราะว่าหมากลุกกับไออลิสบินมันเป็นธาตุเสมอเนาะ ก็โดน skill แบบ ปกติอ่ะ ไอตัว นั่นอะผมชอบมากนะ ไอเขาเรียกนะ ที่มันเป็นมืด มันเป็นแซลลี่มืดที่แบบมันเข็นรถเข็นอะผมชอบโมเดลนะ แต่ว่า skill มันแบบอ่อนแอ มากๆ โอเค มา ต้องล้อเล่นกันแน่ๆเลยอ่ะ ไม่มีทางที่มันจะเกลือขนาดนี้ ได้บอสเนี่ย เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมได้บอสเยอะจริงๆ คลิปเนี่ย ผมไม่ได้พูดเล่นด้วย ผมไม่ได้โกหกด้วย ออกแบบไม่พักเลยบอสอะ แต่เป็นบอสบิน บอสกันบิน เฮ้ย อย่างนี้โหดอ่ะ อันนี้คือบอสที่เราอยากได้นะ มันต้องชื่อว่า Outlaw Boss นะ คนนอกกฎหมาย บอสนอกกฎหมาย นี่ไง นี่ อย่างนี้โหดเลย อย่างนี้สวยเลย ต้องเป็นบอสแบบนี้นะครับ โอลี่เลย แล้วก็บาวตัวนี้ผมก็อยากได้ Messenger คลิปนี้ยังไม่ออกเลยนะ สุ่มมาจะเป็นพันตั๋วนะ เป็นพันตั๋วแล้วผมว่ายังไม่ออกเลย ออกยากมาก เดี๋ยวเช็ค ก่อน บางไอดีใช่ ถ้ามันแบบจะมาเวเกลือก็คือเกลือหมดเลย แบบ เกลือทั้งกระดาน แต่ว่าถ้ามันได้มันก็แบบได้ทั้งกระดาน แต่ว่าถ้ามันออกแบบปกติก็ ดีกว่านะ อยากให้มันเป็นภาพนั้นมากกว่านะ มา นี่ไง บอส ที่เรารัก <laughs> อย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือบอสที่เราอยากได้นะ ต้องบูชา ถ้าไม่บูชานี่คือมันจะไม่ออกเลย เอ้ย นี่ไง มาละ Messenger เฮ้ย หรือว่าผมหลงหลงลืมลืมวะ ที่ผมบอกว่า Messenger มันยังไม่ออก มันออกตอนต้นคลิปแล้วนี่หว่า ใช่ปะ หรือยังไม่ออกวะ ช่างมัน เดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลัง มาลุยต่อ ไม่ค่อยอยากได้นะเจม เซลลี่แบบนี้ก็ไม่อยากได้นะ มูลแบบนี้ก็ไม่อยากได้นะแบบเอาไปนอนคลังอ่ะเนี่ยต้องบูชาก่อนนะ ต้องบูชาก่อน ทำให้มันรู้ก่อนว่าเราอยากได้ตัวอะไรแล้วมันก็จะไม่ออกไง ไอตัวนี้ต้องโดนบูชานะไอเซลลี่เนี่ย ไอดัก มันชื่ออะไรนะดักคาเซลลี่มันต้องโดนนะ เนี่ยต้องโดนบูชานะ นี่38,000โดน เจอกันโลกหน้านะน้อง นี่ไง Messenger Brown จัดเรียงก่อนให้มันสวยๆโอเค นี่บอลที่เรารัก แล้วก็กิน โอเคหมดละ กินโนกิ ตัวเดียวเลย ยืนแบบนี้เหงาไหมเพื่อน ถ้าเป็นเราเราเหงาอยู่แหละ ถ้ามันจะโดดเดี่ยวแบบเนี้ย จอซ้ายบนค้าง มา แลกของก่อน ปึ๊บ อย่างนี้เค็มปีนะ ถ้ามาเวแบบนี้คือไม่ดีแล้วนะ คือกาก <laughs> ผมบอกแบบล้านรอบแล้วว่าไม่อยากได้ตัวนี้ ต้องบูชาก่อนนะอย่างเงี้ย ต้องบูชา ต้องมีสูตรลับ ไม่ไง สูตรลับก็ออกแบมูนไปเลย อะไรวะคือตอนเราใช้สูตรแบบเนี้ยมันจะออก Messenger แปลกๆนะ คือเราบอกว่าอยากได้บอสแต่ว่ามันออก Messenger เราไม่อยากได้ขนาดนั้นนะ Messenger เอามาก็ดีแหละตัวมันก็มีราคาแต่ว่า เพื่อนบอสดีกว่า มาถึง ID หลักของเราที่เราต้องการจะบูชา ไอเป็ดเมื่อกี้คือ เราบูชาขายมันไปรอบนี้มันก็มา อะไรวะ เราจะไม่ขายนะรอบเนี้ยเดี๋ยวแม่งมาอีก เดี๋ยวรอบถัดไปเขามาอีก เราไม่ต้องการ นี่ Messenger คือ Messenger นี่คือเอามาเล่นกินโทกิ นี่คือโหดเลยอะ กินโทกิมันมี buff วิ่งไวแล้วก็ Messenger มันไม่มี buff หน้าป้อมอะมันกินระยะโหดมากเลยแต่ว่ามันต้องดองไปเรื่อยๆนะแบบ ID แบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีตัว damage หลักอะมันเล่นค่อนข้างยาก มันก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกมันก็เก่งอะกินก็มีตันไอ้นี่ก็มีใบแต่ว่าถ้ามีแบบบอสมืดมาอีกตัวนี่คือแบบ เล่นสบายแล้วอะ แบบเราไม่ต้องไปนั่งรี ID แล้วอะปั้น ID แบบนี้แบบยาวๆเลยก็ใช้งานได้ เพราะว่าพวกแสงมืดมันติด meta นานมากๆต่างจากแบบโคลาโบอะโคลาโบนี่อยู่มากสุดผมว่า 2-3 ปีแต่ว่าแบบมันจะมีพิเศษในแบบเลมอะไรเงี้ยอยู่นานๆมันต้องแบบ โกงแบบโกงสุดๆแล้วก็ ไม่มี ธาตุของมันมาแทนได้แบบคางูระก็ยังแทนได้ไม่ 100% นะ แทนเลมอ่ะ มันยังไม่มีตัวแทนขนาดนั้นนะครับ ตัวมันก็เลยยังเก่งอยู่ และคนก็ชอบด้วย แบบ เฮ้ยสวยนะเนี่ยอย่างนี้คือโหดนะคือตัวที่เราอยากได้ แบบคนที่แบบเป็นสายดูการ์ตูนใช่ไหมก็ จะรู้จัก รีซีโร่กัน แต่ว่า คนที่ไม่ดูก็อาจจะไม่รู้อะเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่แบบ ดังเฉพาะกลุ่ม แต่ว่าคนที่รู้จักรีซีโร่อะก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบเลมเพราะว่าตัวละครมันแบบ ค่อนข้างน่ารักแล้วก็โผล่มาในซีซั่นแรกๆด้วย ในตลาดฐาน5เลมมันก็เลยแบบราคาสูงสูง สูงแบบไม่รู้จะสูงไปไหน แล้วก็ตัวที่สูงกว่าเลมก็อาจจะเป็นเอเลน มันเป็นตัวละครที่มาแบบจากการ์ตูนเรื่องดังอะแล้วคนก็ไม่ค่อยมีสะสมกันแบบฐาน5ด้วย ราคาก็เลยค่อนข้างสูง แบบเพื่อนผมอะ บอยเฮ้ยผมขอเอ่ยชื่อนะบอยคือเขาซ่อมคอมมาใช่ไหมแล้วก็มีเอเลนแบบ ประมาณ 4-5 ตัวแล้วเอาไปขายอะ คือ ได้ตังค์ซ่อมคอมกลับคืนมาเลยอะ เวอร์มาก รับของก่อนนะจ๊ะ EXP เนี่ยผมขอกดไปเลยนะครับ คนที่จะมาซื้อ ID ต่อผมนี่คือจะไม่มี EXP ใช้นะ คือผมจะกดเลยนะ เพราะว่ามันรก <laughs> Sorry นะจ๊ะ มันรกตอนแบบนั่งกดอะเพราะว่าผมกดทีกดหลายจอไง เดี๋ยวแลกตั๋วกันก่อน มา อุ๊ย อุ๊ย เรื่องจริงไหมนะ มันเริ่มจะเกลือๆนะ ซีดว่ะ ไอดีนี้ต้องกักนะ กักของแหละ มันเป็นกินธรรมะกับบอสมืด แต่ไอดีอื่นขออนุญาตใส่สุดนะครับ จังหวะนี้ มันจะเกลือทุกไอดีเลยเหรอ นี่ไง บูชา ไสยศาสตร์ นี่ไงไสยศาสตร์ออกเซลลี่กับ ลาล่าเลย เมื่อกี้มันชื่อมันไม่ใช่ลาล่าใช่ไหมลาเลีย แต่ว่า โอ้โห เบสบอล โอ้ย ตัวละคร มา จัดแล้วกัน ค่อยๆจัดแล้วกัน ถึงมันจะเกลือมากๆก็เถอะ ไม่รู้ต้องจัดอะไรอ่ะ แต่ก็ค่อยๆจัดแล้วกัน โอเค ไป แล้วก็มากันที่เซตสุดท้ายนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจ ID ก็สามารถทักมาได้ที่เพจ เลยนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ รอบนี้ค่อนข้างคาดหวังให้มันออกดีๆนะ เพราะว่าเป็นเซตสุดท้ายแล้ว นี่ไง Messenger คือคลิปนี้ออกเยอะมากนะ Messenger คลิปก่อนหน้านี้ไม่ออกเลย ออกเจมมืดกับไอเบสบอลตัวละครที่แบบ เอาไปเก็บไว้ในถังขยะ ก็ได้ โอเค ได้ Messenger มาก็ ดีนะ นี่ได้รอนมันแล้วโหด แบบนี้ work เจ๋ง ประมาณนี้ ฝากกดไลค์แล้วก็ กด sub ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกัน